สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่องต้นแคร์ เจ โอ วัน นะครับพี่น้อง คุณมาขายบักแตงโมพี่น้องเข้าติด ไปเบิ่งกันแตงโม แซ่บบ่ นี่สิมึงอยู่แดงบ่
ต้องถามว่าแดงก่อนไหม
บักแตงโม คิดน้อยหน่อยแท้โอ้ยน้อยใหญ่สิครับ
นี่จะทำนี่ครับ
บ่
หน่วยน้อยละแดงน่ะ
ใช่เหรอ ถุงเท่าไหร่
ถุงละหกสิบครับ
ถุงละหกสิบบาทอ๋อถึงถึงหน่วยละสิบบาทวะนี่
ครับ
ฮะ
มันแดงบ่ล่ะ
ฮะ
อยากรีวิวครับ
พายเบิ่งมาเลย นี่นี่
รับประกันเนื้อไหมคะ
นี่
<laughs>
ผมก็ซื้อกันมากันครับ
อ๋อ
เลือกเอาด้วยง่ายๆเอา
หน่วย ไอ้ขนม
บักแตงอันแตงใส่
เอ๊บนี่เนาะ
แตงมาจาก
เอาถุงนี้เหรอ
เออ
กาฬสินธุ์ครับ
ถุงนี้เหรอคะ
เกียร์ลำเปล่าครับ
มาจากไหนครับเนี่ย มาจากไหนมาขายจากไหน
มาแต่เกียร์ลำเปล่าครับกาฬสินธุ์ครับ
เพื่อนลำเปล่ากาฬสินธุ์อ๋อมันเข็นรถมาจากไหนเลย
ครับ
รถจอดไปเตะ
เพิ่นมาปล่อยลงคนละบ้านครับ
บอก
ครับ
อ๋อ
มามาจากคนนี่ครับ
คือตอนนั้น
มาสามคนครับ
สามคน
ครับ
ได้ขายจากถุงไปไหมเนี่ย
ได้ขายหาหกถุงนี่แหละครับ
ที่บ้านเนี่ย เอาถุงโอ้ ขายดีตอนนี้ ถุงละหกสิบบาทเนาะพี่น้องเขาอุดหนุนเพิ่น ถุงหนึ่ง เนาะอุดหนุนกันครับ แดงว่าแดงเข้าไปหลุนมัน <laughs> เนาะเดี๋ยวเอาตังค์มาจ่ายเอาถุงไหน
เอาเลือกเลย
ฮะ
เลือกไม่ถูก
มันน้อยใหญ่สุดเลยนี่
บอม ผลกันในแล้วพี่โนด
ฮะ
มันก็สิแม่บ่แม่คือว่าล่ะ
อืม ก็ต้องมีลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันไป
เดี๋ยวเคาะเบิ่งกัน น้อยไหนเอาถุงไหน
วิธีดูแตงโมเขาดูยังไงส่งให้ดูอยู่อะ
ลืมแล้ว อันนี้มันน้อยหน่อยไหม
ดูตูดมัน
อันนี้มันน้อยหน่อยไหม ก็กระเดี๋ยวเอาถุงถุงไหน ถุงนี้บอก
เองมันก็มันมีลูกเล็กลูกใหญ่ปนกันอยู่ในถุงเดียวกันนั่นแหละ
ใช่ใช่อันนี้ นี่เพิ่นก็ รับเพิ่นมาขายเนาะ เพิ่นก็รับมาขายกันเนาะเราเอาไปถุงหนึ่งเอาไปกินเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายเพิ่นก่อน แป๊บหนึงเอาตังค์มาจ่าย หกสิบบาท
งวดหน้าจะออกเจ็ดเก้านะคะ สี่เก้าออกไปแล้วงวดหน้าจะออกเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าต้องมางวดหน้า ทำไมไม่ออกงวดนี้ก่อนแล้วงวดหน้าไปออกสี่เก้า
ป้าบักนาวมันดกแท้ นาวแล้วดก ข้างข้างทางกูถึงก็เลย
หาตังค์ให้ก่อน หกสิบบาท
เขาเดินเขาเห็นเขาขายหวดเที่ยงคืนหาถุงเที่ยงคืนสิ
เฮ้ย
พวกบ่แม่นพวกเขาขายพวก พวกไปนั่งกินหมายถึง
ครับ โอ้โห ขอบคุณครับครับผมขอบคุณครับไปไป ไปทางไหนล่ะทางคุณเด้อ
แม่นครับ
อ๋อ
ยางอ้อมบ้านเฮานี่แหละครับ
อ๋อประมาณอ๋อครับครับขายดีๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปเข้าไปเบิ่ง มาเขียบต่อได้กี่นาทีละ
สาม
ฮะ
จะสี่แล้ว
ไปไปดูเขียบเข้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ฝากกระเป๋านะ
เอาไปเก็บอยู่หลังบ้านนี่มันมันตาตีบ่
มีใหม่ปะ
ผู้นึงก็ตั้งขาต้อยตัว
มีใหม่ปะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเห็นนี่นี่ นี่เรากออยู่
ก็จะเป็นโบกหน่อยนะคะ พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ถึงวัน
แถวบ้านก็จะเป็นโบกเป็นโศกค่ะ
ระวังมือเด้อ ระวังมือเด้อ หายเนี่ยว่าใส่วะเนี่ย พี่น้องเขาติ พาไปเบิงผลไม้ อยู่
ตามฤดูกาล
ผลไม้หลังบ้านตามฤดูกาลพี่น้องมาตามมา
มันคือหมากอะไรหมากทุเรียนเหรอ
ฮะ
ไหนยังไม่เห็นต้นเลยค่ะ
หมักเสียบหมักเสียบ มาเบิง อู้หลายอยู่แหละ
ไหน
หลายอยู่ผมคุณ โอ้ต้องไปซื้อหรอกอยู่นี่ก็มี
ตามันยังไม่ตีเลย
นู่นนู่นนู่นตาตีแล้วนี่ อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเอาใหม่เป็นไงวะ
อุ้ย
เดี๋ยว
เองมันยังลูกเขียวๆอยู่เลย
อันนี้ได้อยู่เนี่ย มันต้องเป็นงาครับพี่น้อง อันนี้ลูกนี้ได้อยู่
มีต้นเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่ต้นเดียวนี่แหละ ได้กินบ้างนี่พี่น้องบ้าง อุ๊บ โอ้ยพี่น้อง นี่แล้ว
ไหนตาตีบ้านเจ้า
นี่ตาตีเดี๋ยวก็สุก
โอ้ยบตีดอก
เดี๋ยวก็สุกเลยไหม
ถ้าตาตีอันเนี้ยมันต้องตีออกมา
นี่ลูกใหญ่แล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งข้างพุ่นกัน ระวังระวัง เออเออ
เฮ้ย น้ำ ยังไม่เห็นลูกตาตีสักลูกเลย
เออเออ ไอ้ มันระวังหนาว
ยังไม่เห็นลูก น้อยหนาเลย เนี่ย
ระวัง
เขียวดู เขียวเขียวอยู่มันอ่อนอยู่เลย
ต้องดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้กินได้อยู่ นั่นเนาะ โอ้มั่งวันน่ะได้กินพอดีเลยผลดกด้วย นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว
เองมันยังกินไม่ได้เอาไว้ก่อน
ได้อยู่นี่
ไหน
อันนี้คือกินได้คือตาตี้แล้วนี่ นี่พี่น้องเขา ได้อยู่ครับ รับรองว่าไม่กี่วันแล้วมันก็สุก
เห็นแต่ลูกเขียวๆอ่ะ
อันนี้คือตาตีแล้ว พี่น้อง หุ่นพังแล้วหุ่นมันสุกแล้ว
เดี๋ยวเดินไปดูทางนั้นนะ
แป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนี่ มันตาตีไปแล้ว ไม่มีถุงใส่เลย
ไหน ยังไม่เห็นสักลูกเลย
นะ
นี่แต่ลูกเขียวๆ
อันนี้ก็ตาตีแล้วนี่
บ้านข่อยบ่เอิ้นตีเด้อแบบนี้เด้อ
เดี๋ยววางไปอีกก่อน
เนี่ยแบบเนี้ยเขาไม่เรียกตามันตีนะคะมันกำลังอ่อนอยู่ ถ้าตาตีมันจะเป็นออกแดงๆนะคะเนี่ยแบบเนี้ยมันยังไม่แก่เลยคุณจะรีบเอาไปกินทำไม
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ เอ๊ะ
น่ะแม่แบบเนี้ยบ้านไม่เรียกตาตีนะคะมันอ่อนๆอยู่นะคะ
หมอมันมี บางหน่วยบางหน่วย
เนี่ยหายังไม่เจอเลย
แอดมินเขากำลังไปต่อยที่ได้กินบ่เอา มาลุ้นกันครับ เอาเอาเห็นหน่วยมันบ่ เอ๊ะ ตุ๊บ
นั่น
ปาดใส่ละเอาเบิ่ง <laughs> ดังตุ๊บเลย เอามาลุ้นกันตาตีบ่เอา เอา
<laughs> บตี
ใส่ ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวกระสุกพี่น้องนะ เดี๋ยวกระสุกครับบักเขียบหลังบ้านพี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้อง เห็นอีกไหม
เห็นแต่มันอยู่ทางโน้นมันนะอ่ะนี่ไง
ไหนไหนเอามาเลย มา เอามาเลย ดึงมาเลยพี่น้องดึงมาเอา ดึงมาตุ๊บ โอ้ยสวยงามเลยมาเบิ้งมาเบิ้ง
นี่ กำลังจะตีลูกเนี่ย
พี่น้อง ได้แล้วได้แล้วนี่ครับ
เฮ้ย ลูกนี้แตก
ไหน โดนกระรอกกินเหรอ มันมีกระรอกกันดิ
ตีไหมวะ ไม่ตี
เอามาเลย พี่น้องเออเอามาเลยคนพี่น้อง
เนี่ยเหรอ
ตุ๊บอุ้ย มันตกแบบนี้มันบ่ซ้ำหมดดิ
ไม่ซ้ำหรอกดินมันนุ่ม
ฮะ โอ้ดินมันนุ่มโอ้พี่น้องเดี๋ยวเราค่อยไป เช็ดออกครับได้หลายหน่วยแล้วครับ
เนี่ยลูกเนี้ยมันต้องหล่นไปทางบ้านหลังนู้นแน่ๆเลย เองลูกบางใหญ่เลย
เอามาเอามาเลย พี่น้อง นะครับมาเขียบหลังบ้านเท่าครับพี่น้องเบิ้ง มาเขียบหลังบ้านแล้วเข้าไปไทย ทางนี้ก่อน
นี่
อุ้ยเอามาเลยเอามาเลย หลายหน่วยอยู่พี่น้องเดี๋ยวเขาเลี้ยวบ่เห็นนะ มีอยู่ สอง
แล้ว
ฮะ
มารอบหน้านู่นแหละ
มีสองสามต้นครับรอบหน้าน่าจะ ต้องเบิ่งมานี่ครับพี่น้อง
รอบนี้มันยังไม่ตี มันมาท่านเกไหม
มันต้องรอ ดกดกพี่น้องทางพี่ไหม นี่มีแต่หน่วยดกดกพี่ครับ นี่ครับมีแต่หน่วยดกดกง่ายๆพี่
นี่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 สวยงามเอาไป
นี่ นี่ครับ อู้หน่วยนี่หน่วยบักไงเลยครับเบิ่งพี่น้องพี่ หน่วยบักไงเลยครับพี่เบิ่ง มันดกเลยครับพี่น้องเบิ่ง นี่เข้ามารอบหน้า เบิ่ง ดกบ่พี่น้องพุ่นล่ะ มีแต่หน่วยดกๆครับพุ่นมันเขียวๆอยู่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ต้นนี้นี่ดกก็มูเลย ไปไหน พอแล้วเหรอ ฝั่งนู้นหมดแล้วเหรอ
แล้วตามไม่ตี
พี่น้องเหลือหลายอยู่นี่ มึงเอาหน่วยนี่ก่อน หน่วยนี่ตาตีป่ะ เดี๋ยว เอาเอากันครับ หน่วยนี่กันเอา นี่พี่น้อง บักเขียบบักเขียบพ่อได้กินอยู่ครับบักเขียบหลังบ้านครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ ใต้ต้นบักเขียบเพิ่งพี่น้องมาเลย ครับ มาเบิ่งมาหมด เนี่ย พ่วงหนึ่ง สองสามหน่วยเลยครับเนี่ยนี่ครับ พ่วงหนึ่ง หมดต้นบักเขียบครับพี่น้อง <laughs> บักเขียบ ปลูกหลังบ้านครับเกิดตามธรรมชาติพี่น้อง เดี๋ยวมารอบหน้า คงได้กินกันอีกครับ เพราะว่ารอบนี้มันบ่ทันได้สุก บักเขียบหลังบ้านนี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ครับลูกลูกใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ลูกใหญ่ๆครับ ได้แล้วครับ ได้ประมาณ โลนึงครับพี่น้องโลนึง เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยๆนะครับขอบคุณนะครับ